สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่อง NES Channel นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์มือใหม่หัดเตะครบรอบนะครับ ครับ อันนี้คือครั้งแรกของผมนะครับ ที่ฝึก ฝึกเตะครบรอบ ฝึกบนพื้นหญ้าก่อนนะครับ อันนี้คือฝึกเอาวงก่อนนะครับ ยังไม่ไปสนามจริง หัดอยู่พื้นสนามหญ้าครับ เวลาร่วงมันจะได้ไม่เจ็บครับ หัดเตะหัดฉีกขาไปเรื่อยๆครับ ไม่มีอะไรยากครับ มันอยู่ที่ใจเราครับ ทุกคน ครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องมีก็คือความกล้านะครับ ความกล้าแล้วก็ความแข็งแรงของขานะครับผม นี่ครับ ลองเตะไปเรื่อยๆครับ เหมือนตอนแรก เตะตอนแรกผมก็ยังไม่ได้วงแล้วเตะ เตะ พอเตะไปเรื่อยๆ เตะไปเรื่อย มันก็วงมันก็จะเริ่มมาเองนะครับ เพราะอยู่ที่การฝึกนะครับ นี่ครับ แรกๆผมก็ยังไม่เตะใส่ลูกตะกร้อนะครับ ยังไม่ไปฝึกบนสนามตะกร้อ ก็ฝึกหัดเตะใบไม้ก่อนนะครับ เตะไปเรื่อยๆครับ อันนี้คือเตะลมครับ ฝึกเตะลม เตะเอาวงครับ เตะลม เตะเอาวง พอเราฝึกจนคล่องแล้วก็เริ่มหัดโยนตะกร้อเตะนะครับ แรกๆก็ไม่สวยเท่าไหร่ครับ นี่ครับ เราก็มาหัดบนสนามกันเลยครับ คราวนี้พอเราได้วงแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนโยนให้เตะบ้าง แล้วก็โยนเตะเองบ้างนะครับ หัดไปเรื่อยๆครับ ไม่มีอะไรยากครับ ถ้ามันอยู่ที่การฝึกฝนของเราด้วยนะครับนี่ครับ เตะข้ามบ้างไม่ข้ามบ้าง มันอยู่ที่ใจเราครับ เรา เราเอ่อ จะฝึกแบบไหนรูปแบบไหน แต่ต่างคนก็แตกฝึกแตกต่างกันไปนะครับ ส่วนผมก็จะประมาณนี้ครับนี่ครับ มีเจ้าตัวน้อยมาเก็บตะกร้อด้วยนะครับ นี่ครับ หัดเตะไปเรื่อยครับ ให้เพื่อนโยนให้เตะ มันจะง่ายกว่าโยนเตะเองนะครับ ครับ ก็ขอบคุณ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ